ที่ผ่านมาพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องปกยก็คือจะมีการ ถางไร่หมุนเวียน การถางไร่เนี่ย คนที่ถางก่อนก็อาจจะต้องเผาก่อน ในเมื่อคุณเผาก่อนคุณก็จะต้องทำแนวกันไฟล้อมรอบแปลงตัวเอง เพื่อไม่ให้เข้าในป่า พอมีนโยบายของจังหวัด มีนโยบายของทางรัฐบาลมาว่า ห้ามไม่ให้เกิดไฟป่าช่วงมาตรการตามที่จังหวัดกำหนด แต่ละชุมชนก็จะมีเรื่องการอนุรักษ์ป่า จะมีแบ่งเขตป่าชุมชนใช้สอยป่าชุมชนอนุรักษ์ ทีนี้พอมีป่าทั้งสองป่า ชุมชนก็ต้องทำแนวป้องกันไฟป่าไม่ให้ไฟมาจากชุมชนอื่นเข้ามาในป่าตัวเอง ก็จะมีกำหนดการทำแนวกันไฟในช่วงเดือนประมาณปลายเดือน มกราคมกุมภาหลังจากเสร็จสิ้นฤดูประเพณีวัฒนธรรม พอทำเสร็จแล้วก็จะมีจัดชุดเฝ้าระวัง ช่วงนั้นจนไปถึงมาตรการของจังหวัดที่ว่าสมมติว่าอย่างปีนี้เริ่มตั้งแต่วันที่1มีนาไปถึง31เมษายนช่วงนี้ก็จะไม่ให้เกิดไฟป่า ดังนั้นการไม่ให้เกิดไฟป่าก็จะมีชุด ลาดตระเวนไฟป่าเฝ้าระวังอยู่ต่อเนื่อง
ตึงนอกตึงในอะพ่อหลวงนั่งก้นติดแล้วเนี่ย
นี่เป็น จุดที่สังเกต การที่จะดูไฟ บางครั้งเนี่ยนะ แต่ฟังทางตะวันตกนะผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ เรื่องไฟนะแต่ผมห่วงมากที่สุดคือ ภาคตะวันออก ถ้าเหตุการณ์ปกตินะ ต้องไปตามแนวกันไฟ ถ้าเราต้องดูบางครั้ง ถ้าแดดร้อนๆนะเราจะตามไปตามแนวกันไฟไม่ได้ เราต้องเดินเลาะป่าเลาะเขาเข้าไป เมื่อไป6 คนเนาะจะแบ่งกันเป็นฝ่ายละ3เราจะค่อยๆเดินลงไปถ้าเหตุการณ์ปกติ เราก็ใช้แหวน เรียกกันแล้วมารวมพลกันต้องอยู่จนกว่า บางครั้งบางวันก็ 16 นาฬิกา หรือ ถ้าเหตุการณ์ปกติก็ 16 กลับ ถ้าเหตุการณ์ไม่ค่อยปกติก็นู่นแหละ 2-3 ทุ่มกว่าครับ จะกลับลงมา
ถ้าเกิดไฟป่ามา ก็ชุดเฝ้าระวังไฟป่าจะเข้าดับก่อน ถ้าเกิดระดับไม่ไหวก็จะส่ง ขอความมาจากหมู่บ้านใกล้เคียงหมู่บ้านนี้เข้าไปช่วยกันดับ เพื่อไม่ให้เกิดไฟแล้วก็ไม่ให้เกิดไฟ ขยายวงกว้าง เราก็จะดับกันก่อน อุปสรรคในการดูแลจัดการคือในพื้นที่บางครั้งอย่างปีนี้มันก็จะเจอวิกฤตเรื่องป่าไผ่ที่หมดอายุ อันนี้เป็นเชื้อเพลิงที่ยากมาก หนามากจริงๆแล้วพอถ้าเราคุมไม่ดีถ้าไฟเข้ามันจะแรง ก็เลยว่าก็ยังห่วงอยู่นะว่าถ้าที่เราคุมไว้เนี่ยปีหน้ามันเป็นการสะสมเชื้อเพลิงไว้เยอะมาก ดังนั้นในเมื่อพื้นที่ใดถ้าไม่ให้เกิดไฟไหม้เนี่ยก็พยายามป้องกันไม่ให้เกิดไฟดีที่สุด ถามว่าที่นี่ไม่เกิดไฟป่า เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยการสร้างเครือข่ายทั้งลุ่มน้ำแม่ตาแม่ยางมิ้นของแม่ตาช้างด้วย เรามีเครือข่ายทั้ง ชุมชนมีเครือข่ายของผู้นำในการเฝ้าระวังไฟป่า ขณะเดียวกันในช่วงมาตรการห้ามเผาป่า ผู้นำของทั้งสองลุ่มน้ำสามลุ่มน้ำก็จะมีการจัดเวทีไปพูดคุยกันในป่าว่าเราจะขอความร่วมมือกันยังไง ถ้าเกิดเราฝั่งคุณไม่เผามา ฝั่งนี้ก็ไม่เกิดเหตุการณ์ไปดับ ถ้าฝั่งนี้ไม่เผาเขาก็ไม่มีอะไรต้องมาดับ ก็ทั้งสองฝั่งก็ช่วยกัน คือตอบสนอง นโยบายจังหวัด ที่ ให้เข้าใจว่าเราถึงแม้เราอยู่ในเขตป่าที่ไม่มีเกษตรแต่เราสามารถตอบสนองนโยบายรัฐที่เรื่องการป้องกันไฟป่าได้ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นหลากหลายชาติพันธุ์หลากหลายภาควัฒนธรรมแต่เป้าหมายเดียวกันเราที่เราอยู่ในเขตป่าต้องดูแลป่า